เพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฮ่า เสร็จฉันละ ไง
ป้องกันแฮร์รี่เราด้วย
ไอ้สัส
Enemy ultimate.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Enemy bloodbath.
Nice assisting.
An enemy has been defeated. Double kill. Enemy onslaught.
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
Enemy double kill. Enemy dominating.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะ ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ย่า ย่าเฮ้ย ฮ่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
มันจบแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย
และมัน
Shut down.
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
แค่ไหน ฮ่า ฮ่า
จะบ้าหรือไง
Enemy dominating.
คุ้นคุ้น
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ ระวังป้อมเราด้วย ระวังโจมตี Dark Slayer
An enemy has been defeated. Double kill. Enemy legendary.
Infinite Slayer has been defeated.
Enemy double kill. Shut down.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีข้างบนนี้ไกไก
You have defeated an enemy.
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
You have been defeated.
โอ้ยเด็กเว้น
Enemy double kill. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอดย่า
No escape!
ลุยแล้วนะ
You have defeated an enemy.
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยย่า
Enemy onslaught.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ช่วยดู มอทอส
สักวันหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เลนมังกรระวังด้วย ได้เลย
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่า ไง ย่า ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาเสร็จฉันละ บุกทะลวง
มันจ้าซะเหลือเกิน
You have defeated an enemy. Enemy.
ฮ่า
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated.
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ได้เลยขอโทษด้วย ใจเย็นใจเย็นเย็นเราชนะได้ใจเย็นเย็นเรา ชนะได้มายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer รวมตัว
Infinite Slayer has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
สุดยอด ป้องกัน
An ally has been defeated.
คริกซี่
รวมกันเราอยู่
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
Ultimate.
ไง
รวมตัว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
กำลังไป โจมตี
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
วีรา
ฮ่า
You have defeated an enemy.
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
Onslaught.
ขอโทษด้วย
You have been defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ ได้เลย
Enemy legendary.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill. Victory!
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก